เก็บความทรงจำไว้ใน YouTube สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ จะพาทุกคนนะครับมาเก็บความทรงจำเก่าๆในสมัยวัยเด็กนะครับผมวันนี้นะครับก็มาทุ่งนานะครับทุกคนอยากจะบอกว่าสิ่งที่เราจะมาหาวันนี้นะครับก็คือ ตัวผมเองอ่ะไม่ได้เห็นมาเป็นเวลานานไม่ต่ำกว่า 10 หรือ 15 ปีแล้วนะครับ ทุกคนบอกไว้เลยว่า นี่คือเรื่องจริงนะครับผมและสิ่งที่เราจะหาวันนี้นะครับก็คือ นี่นะครับทุกคน มันคือ ดอกผักขยงนะครับ นี่หรืออีออม หรือผักออมอีออมนะครับผมผักขยงหรือผักอีออมนี่ ดอกเขาจะเป็นสีม่วงเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ เป็นผักขยงนานะครับผม ซึ่ง มันจะมีรสชาติมีกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะครับ ทุกคนตัวผมเองนะครับ ก็ไม่ได้เห็นผักขยงในนาแบบนี้คือนานมากแล้วนะครับผม อันนี้พอดีมานาของน้องที่รู้จักกันนะครับ เพื่อที่จะมาเที่ยวมาเล่นน้องบอกว่าที่นามีผักขยงนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาเดินหาผักขยง ผักขยงนะครับที่แบบที่เห็นเห็นเลยอ่ะก็คือที่เขาปลูกเอาเนาะในเฟซในอะไรอย่างเงี้ย เห็นเขาปลูกเอาเขามีเม็ดขายนะครับ ก็บางคนก็บอกว่ากลิ่นไม่หอมนะครับ ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่แต่นี่นะครับ เราจะมาหาเองที่ทุ่งนาเลยนะครับ แล้วก็มาจับดูนะครับทุกคน คือกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับผม หอมผักขยงนะครับ ผมก็เลยคิดอยู่ว่า นอกจากต้มปลาแล้วเอาไปทำอะไรได้บ้างที่ ได้กลิ่นหอมแล้วก็อร่อยนะครับผม ผมเองก็คิดถึงเมนูอีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็คือ เมนูอ่อมปู หรือแถวบ้านเรียกว่าละแวกระดามนะครับละแวกระดามที่ใส่ปูใส่กับไอ้มะละกอสับอะทุกคน แล้วก็ใส่ผักขยงนะครับ ซึ่งมันจะหอมมากๆ แล้วก็อร่อยมากๆ คืออยากกินมากๆเลยนะครับ ทุกคน ตอนนี้นะครับก็จะเดินหาตามริมขอบของเขาเรียกว่าคันนานะครับผม นาตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ ทุกคนเดินหายังไงก็ไม่เจอนะครับ เจอแค่ตรงนั้นอีกนิดเดียวเองนะครับผม เดี๋ยวจะลองไปดูตรงที่อื่นนะครับ ว่าจะเจออีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ตรงนี้นะครับเราเดินหาก็ เนาะมันไม่มีอ่ะทุกคนมันก็เหมือนแบบว่า หลายๆที่อ่ะของทุกคนหลาย ๆ ที่นะครับ ก็อาจจะไม่มีแล้วเนาะตามทุ่งนาน่ะ ซึ่งสมัยแต่ก่อนเด็กๆอ่ะเราเห็นตามทุ่งนาเยอะมากเลยนะครับผม และนี่นะครับเดินมาก็จะเห็นต้นเล็กๆนี่นะครับ ก็เลยสงสัยว่าใช่หรือเปล่าก็ดมดูนะครับ ก็ถือว่าใช่นะครับ แต่ว่า ยังไม่เก็บนะครับผม เดี๋ยวนี้เรามาเจอตรงนี้นะครับ ทุกคน นี่นะครับก็คือดงผักขะแยงนะครับผม ซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับผมตรงนี้นะครับจะเป็นที่ที่ไว้สำหรับเหมือนปลูกต้นกล้วย ปลูกข้าวโพดปลูกพริกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เป็นทุ่งนานะครับ ทุกคน เนี่ยเขียวๆนี่คือใช่หมดเลยนะครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามบ่ายนะครับ ประมาณ4 โมงเย็นนะครับ ที่เรามาหาแต่แดดก็ยังแบบ ส่องนะครับ ซึ่งมันย้อนแสงมาก แล้วนี่นะครับ ผักขะแยงของเรานะครับผม สุดยอดมากๆเลยนะครับ เยอะมากๆเลย ตอนแรกอ่ะผมคิดว่ามันจะไม่เจอแล้วเนาะอยากเจอแค่นั้นนะครับผมแต่เดินมาอีกนาอีกทุ่งนาหนึ่งนะครับกลับกลายเป็นว่าเจอเยอะมาก และจากจะบอกว่านี่ก็คือผักขะแยงที่มันเกิดตามธรรมชาติจริงๆนะครับ ทุกคนไม่ได้ใช่ผักขะแยงที่ปลูกนะครับ กลิ่นของเขาก็จะหอมมากๆแล้วเด็ดออกมานี่คือหอมติดมือเลยนะครับผม1 ปีเขาจะออก1 ครั้งเนาะถ้าเป็นตามทุ่งนาเนาะทุกคนก็จะ เก็บไปแล้วก็กินไม่ทันก็จะตากแดดนะครับ ทุกคนตากแดดไว้ให้เขาแห้งนะครับ ไว้แกงไว้ต้มไว้อะไรต่างๆ นานานะครับ นี่สวยงามมากๆ แล้วก็เยอะมากๆเลยนะครับ ผม กำลังงามเลยนะครับ เนี่ยขนาดนี้กำลังสวยกำลังงามเลย แล้วก็หอมมากๆ บางคนก็เอาไปกินกับป่นนะครับผมกินได้หมดทุกอย่างเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าที่เราไปเก็บมาได้เยอะขนาดไหนนะครับ อันนี้เราเอามาแค่นิดเดียวนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ผักขะแยงที่เราไปเก็บมานะครับ ก็ ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะครับ อันนี้ก็คือแช่น้ำไว้นะครับ เดี๋ยวจะเอากลับไปบ้านนะครับ ทุกคนนี่กลิ่นหอมมากๆนะครับ แล้วก็เป็นการทำ ไปหาทำคลิปที่ผลสำเร็จนะครับ เพราะได้ผักขะแยงมาจริง ๆ นะครับ ทุกคน นี่นะครับ ได้เยอะมากๆเลย แช่กระมังไว้นะครับเดี๋ยวจะเอาไปฝากคนที่บ้าน แล้วก็เหมือนที่บอกนะครับ กินไม่หมดก็จะเอา ตากแดดไว้นะครับ ให้เขาแห้งไว้ต้มปลาต้มกบอ่อมกบอ่อมปลาอ่อมปูต่างๆนะครับผม